สวัสดีครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้ ลองใส่ เขาเรียกว่าสีตัวอักษรลงในหน้าเพจนะครับ มีสีแดงที่เราใส่มีการจัดขวานะครับ มีการขีดเส้นใต้จัดซ้ายตัวเอียงตัวหนานะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของนะฮะ การ insert image นะฮะการ insert image ลงในหน้าเพจนะครับ วิธีการนะครับเราทำการ new file ขึ้นมาก่อนนะครับอันที่แล้วเราปิดไปเลยนะครับจำโฟลเดอร์ได้นะว่า อยู่ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับเหมือนเดิมนะฮะ พอมาถึงให้เราทำการเซฟก่อนเลยนะครับ ไฟล์ save as นะครับ เลือกที่เก็บนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์เอาไว้ที่ BU นะฮะ BU 5013นะฮะ คราวที่แล้วชื่อว่า index นะครับ อันนี้อาจารย์จะตั้งว่า insert นะ insert image dot นะฮะ dot html นะครับ ข้างล่างเป็น all file อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการเปิดแท็กขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค อันไหนที่ไม่ใช้ลบไปนะครับ อันไหนยังไม่ใช้ลบไป อ่ะโอเค อันนี้ยังไม่ใช้ก็ได้นะฮะ จากนั้นนะครับ เราจะเอารูปไหนนะครับ เข้ามาอยู่ใน ชิ้นงานของเราเราไปเซฟมาก่อนเลยนะครับ โอเค อาจารย์เข้า ตัวนี้นะครับ และอาจารย์จะไปหารูปมาหนึ่งรูปนะครับ เอามาสามรูปเลยก็ได้นะฮะ อาจารย์จะเอาโลโก้ YouTube นะครับ โลโก้นะฮะ โลโก้ที่หนึ่ง เซฟลงมานะอันนี้มัน ตัวนี้แล้วกันนะฮะ โอเค บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ เราก็เลือกที่เก็บให้เอาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ อันนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า YouTube สังเกตนามสกุลไฟล์ด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น .png นะครับ เวลาเราเข้าโค้ดคำสั่งก็จะต้องเป็น png โอเคนะครับ YouTube เอามาหมดเลยนะ Facebook Facebook เป็น JPG โอเคนะฮะ JPEG โอเค เซฟครับIG ด้วย เอามา3ตัวเลย เอาเป็น Google ดีกว่านะฮะ มันจะได้มีลิงก์นะฮะ Google โอเค มี3ตัวนะฮะ บันทึกรูปเป็นนะครับ Google โอเค เซฟ ตอนนี้เราก็มีรูปที่เราเตรียมเพื่อทำการ insert เนี่ยทั้งหมด 3 รูปแล้วนะครับ โอเคนะครับ BU 5013นะ อ่ะ โอเค Facebook ยังโหลดไม่มานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโหลดอีกทีหนึ่งนะฮะ Facebook โออันนี้ดีกว่า นี้แล้วกัน ภาพใหญ่ดีนะฮะ อ๋อ โอเค มัน ตรงนี้นะ บันทึกรูปเป็นนะครับ แล้วก็เลือก BU 5013ตั้งชื่อว่า Facebook นะฮะ เซฟ อ่ะ ไปดูในเครื่องกันมาหรือยังนะฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับ ประกอบด้วย JPG PNG แล้วก็ JPG นะครับ ให้เราสังเกตตัวของนามสกุลไฟล์ด้วยนะครับ เวลาเราทำนะ คำสั่งที่ใช้ในการ insert ภาพนะครับ มันชื่อว่า img นะฮะ img src แล้วตามด้วยชื่อภาพนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวอาจารย์ปิดตัวที่ไม่ได้ใช้ลงไปก่อนนะฮะ โอเค จะลอง insert ภาพที่1นะครับ Facebook นะครับ คราวนี้เครื่องไหนที่ไม่เห็นนามสกุลไฟล์เนี่ย เราก็สามารถมาที่ view option ได้นะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะฮะ hide extension for no file types ถ้าเราติ๊กอย่างเงี้ยนามสกุลมันจะไม่ขึ้นนะครับ อาจารย์ติ๊กออกแล้วนะฮะ เด็กดูดีๆนะ เราไปติ๊กผิดตัวนะครับ อาจารย์จะเอา Facebook เข้ามาก่อนก็ Facebook .jpg ลองดูนะว่ามันจะเป็น JPG หรือเปล่า JPEG นะฮะไฟล์นี้เป็น JPEG จากนั้นจะลอง insert ตัวที่2นะฮะ เดี๋ยวทีละตัวก่อนจะได้ไม่งงนะ img src แล้วตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ อันนี้คือโค้ดนะ คราวนี้เรามาดูกันว่ามันขึ้นหรือยังนะครับ เรามาที่เดิมเนี่ยคือ index นะครับ คราวนี้ชื่อไฟล์เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว มันชื่อว่า insert image นะฮะ insert image หรือจะไปคลิกขวาที่หน้าไฟล์ก็ได้นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ bu 5013แล้วก็เปิดจากหน้าไฟล์นะฮะ Insert image อ๋ออาจารย์เติม s ไปนะฮะ มันก็เลยไม่มีนะฮะ โอเค ตอนนี้หน้าฟ้าเต็มเลยขนาดใหญ่มากเห็นไหมฮะ เบ้อเร่อเลยนะครับคราวนี้เราต้องย่อรูปแล้วเนื่องจากว่ามันใหญ่เต็มหน้าจอนะครับ วิธีการย่อให้เราเติมคำสั่งนี้เข้าไปนะครับ width w i d e t h นะฮะ แล้วตามด้วยขนาดที่ต้องการ เช่น อาจารย์ต้องการแค่ 200ลองใส่ไปอย่างนี้ดูก่อนว่ามันจะเข้าใจไหมนะฮะ 200 นี่เห็นไหม เมื่อ refresh หนึ่งครั้งมันก็จะกลับมา แต่ว่าต้องเซฟตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลายคน refresh แล้วไม่ไปนะฮะ Refresh ตอนนี้ 200 แล้วนะฮะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 อาจารย์ทำอีกครับ img src แล้วตามด้วยภาพที่ 2 ก็คืออะไรครับ google.jpg google.jpg Save นะครับ ยังไม่ใช้คำสั่ง width นะ ลองดูก่อน refresh ครับ มานะครับ แต่ว่าใหญ่มากนะครับ ก็ลอง width 200 ดู ดูซิว่ามันเล็กลงหรือยัง โอเค เล็กลงแล้วนะฮะภาพที่ 3 ครับ YouTube ใช่ไหม อีกคำสั่งนะฮะ img src เท่ากับอะไรครับ ดูครับดู เท่ากับ youtube.png นะครับ youtube.png นะครับ ตามด้วยขนาด width 200ใส่ไปเลยนะฮะ ลองดูว่ามันน่าจะประมาณ 200 นี่แหละครับนะครับลอง refresh ดูครับ โอเคมาแล้ว แต่เนื่องจากว่าภาพนี้มันเป็นภาพอะไรเขาเรียกอะไรนะ มันมีเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะมันเลยสูงกว่ากลุ่มพวกนี้นะครับ โอเค ถ้าเราต้องการให้กลุ่มเหล่านี้มันเว้นบรรทัดทำยังไงครับคำสั่งคราวที่แล้วก็คือ br นะครับ br เว้นบรรทัด br 1อันก็เท่ากับ enter 1ครั้งนะครับ ลอง refresh ดู เห็นไหมมันตกลงมาแล้วนะครับ มันตกลงมาแล้ว คราวนี้เราต้องการอะไรครับ เราต้องการลิงก์ลิงก์ก็คือเมื่อ user ทำการคลิกที่ภาพใดๆนะฮะภาพใดๆ จะเป็นภาพ Facebook ภาพ YouTube ภาพอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ มี 3 จุด ให้มันทำการเด้งไปที่เว็บนั้นทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือ เราจะใช้แท็กชื่อว่าแท็ก A นะครับแท็ก A หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองลิงก์ธรรมดาให้ดูก่อนนะ จะได้ไม่งงนะฮะ br แท็ก A เป็นแบบนี้ครับ A เปิดแล้วก็จะมี A ปิด A นะฮะ href เท่ากับสิ่งที่ต้องการไป เช่น ถ้าเกิดต้องการไปที่ http www mbuisc.ac.th นะครับ แบบนี้แล้วใส่สิ่งที่ต้องการให้ปรากฏเป็นลิงก์นะครับ เช่นอาจารย์ จะใส่คำว่า university นะฮะ แบบนี้นะครับ จะมีคำว่า university แล้วให้ลิงก์ไปที่เว็บนี้นะครับลอง refresh ดู save ก่อนนะนี่ save แล้วก็ refresh เห็นไหมมันจะมีคำว่า university โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูว่ามันจะเด้งไปที่นี่จริงหรือเปล่านะครับ ก็คลิกได้เลยโชว์ เห็นไหมเข้าเว็บ ไปแล้วเห็นไหม โอเคนี่คือลิงก์นะครับ แท็ก A เห็นไหม คราวนี้ถ้าเราจะเอาลิงก์ตัวนี้ไปใช้กับภาพจะยังไงครับ ก็เอาแท็ก A คร่อมไว้ เช่น ถ้าต้องการ ลิงก์ Facebook นะครับ ก็เอาแท็ก A คร่อมไว้แบบนี้ นี่เอา A 1 A เปิด A ปิดนะครับ แล้วก็ href href ไปที่ไหนครับ Facebook ใช่ไหม facebook.com ตัวที่ 2 Google นะฮะ ก็แท็ก A นะครับ www google.co.th นะA เปิดอย่าลืมอะไรครับนี่เห็นไหม ถ้าเรากลัวงงเรา enter ออกมาได้นะครับให้เห็นว่า A เปิด A ปิดแบบนี้นะครับ ถ้าใครงงนะ A เปิด A ปิดเรียบร้อยนะครับ YouTube เช่นเดียวกันครับ A เอาเป็น w w w เฉยๆก็ได้นะฮะ youtube.com โอเคนะครับ แล้วก็ปิด A นะครับ อย่าลืม ปิด A แบบนี้ เราก็จะมีทั้งหมด 3 จุดแล้วนะครับ ก็คือ คลิกที่รูปชื่อว่า Facebook คลิกที่รูปชื่อว่า Google และคลิกที่รูปที่ชื่อว่า YouTube เรามาลองดูกันว่าแท็ก A เราจะทำงานไหมนะครับ refresh โอเคนะครับ กด Facebook โชว์ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอเค เราลืมใส่อะไรครับ HTTP เห็นไหมครับ มันก็เลยวิ่งเข้าข้างในเห็นไหม มันไม่ออกข้างนอกนะครับเราใส่ HTTP ให้เขาด้วย จะลองแบบไม่ใส่ S ดูนะฮะ HTTP ธรรมดานี่แหละอ้าวใส่มันทุกอันเลยนะครับ refresh save ก่อนนะครับ refresh โชว์ให้มันทำงานพร้อม คลิกตุ๊บ ไปไหมนั่นแสดงว่าอย่างนี้ไปนะฮะ ตัวที่2 Google ครับ ไปครับ ตัวที่3 YouTube ครับYouTube ไม่ไปอะไรสังเกตครับนี่ครับ เราพิมพ์เกินเห็นไหม เราก็ต้องเช็คดูนะฮะว่า เกินหรือเปล่านะฮะโอเค back กลับมาลอง refresh ดูโชว์กด YouTube โป๊ะ ไปเรียบร้อยครับเห็นไหม ได้แล้วนะฮะ3ลิงก์และใส่รูปนะครับ โอเคนะ น่าจะได้แล้วนะครับสำหรับการใส่ tag A และการใส่ insert image นะฮะ tag img src นะครับ สวัสดีครับ